สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าทำการจับสลากประกบคู่ศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาล 2021-2022 รอบเพลย์ออฟน็อกเอาท์ที่เมืองนียงของสวิตเซอร์แลนด์ สำหรับรอบนี้จะเป็นการมาเจอกันระหว่างทีมรองแชมป์กลุ่มจากรอบแบ่งกลุ่มคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งจะอยู่ในโถทีมวางกับทีมอันดับ 3 จากรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งจะอยู่ในโถทีมที่ไม่ใช่ทีมวางรวมทั้งหมด 16 ทีม ซึ่งทีมจากชาติเดียวกันจะไม่เจอกัน ขณะที่เหล่าแชมป์กลุ่มของรอบแบ่งกลุ่มคอนเฟอเรนซ์ลีก 8 ทีมได้เข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายรอพบกับบรรดาผู้ชนะจากรอบนี้ ซึ่งจะจับสลากประกบคู่และแข่งขันภายหลังอีกที ผลปรากฏว่าเลสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษที่หล่นมาจากศึกยูโรปาลีกเจองานไม่หนักเท่าไหร่เมื่อได้พบกับแรนเดอร์จากเดนมาร์ก ส่วนทางด้านราปิดเวียนนาจากออสเตรียเป็นทีมที่จะได้เจอรองแชมป์กลุ่ม G ระหว่างวีเทสเซ่จากฮอลแลนด์หรือท็อตแนมฮอสเปอร์จากอังกฤษเนื่องจากยังมีแมตช์ที่ตกค้างกันอยู่ โดยรอบนี้แข่งขันกันนัดแรกในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2022 นัดที่ 2 24 กุมภาพันธ์ 2022 จากนั้นจะจับสลากรอบ 16 ทีมสุดท้ายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2022 สรุปผลการจับสลากรอบเพลย์ออฟน็อกเอาท์โอลิมปิกมาร์เซย์จากฝรั่งเศสเจอกับคาราบักจากอาเซอร์ไบจาน PSV ไอน์โฮเฟนจากฮอลแลนด์เจอกับมัคคามีเทลอาวีฟจากอิสราเอล เฟเนบาเช่จากตุรกีเจอกับสลาเวียปาร์กจากเช็ก มิทแลนด์จากเดนมาร์กปะทะกับ PAOK จากกรีซ เลสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษเจอกับแรนเดอร์จากเดนมาร์ก เซลติกจากสกอตแลนด์ปะทะโบโดหรือกลิมจากนอร์เวย์ สปาร์ตาปาร์กจากเช็กปะทะ FA ปาติซานจากเซอร์เบีย และราปิดเวียนนาจากออสเตรเลียปะทะกับรองแชมป์กลุ่ม G เบรนแดน ร็อดเจอร์เผยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์กับสเปอร์ว่าจะเลื่อนหรือไม่หลังทั้งสองทีมมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 แตะหลักสิบ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 16 ซึ่งเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลขาดลอย 4-0 ทำให้เลสเตอร์เก็บเพิ่มเป็น 22 คะแนนรั้งอันดับ 8 ของตาราง ส่วนสาลิกาดงมี 10 แต้มเท่าเดิมจมอยู่โซนท้ายตารางที่อันดับ 19 ห่างจากโซนตกชั้น 3 คะแนน ดาร็อดเจอร์ถูกถามว่ามีโอกาสไหมที่เกมกลางสัปดาห์ระหว่างเลสเตอร์กับสเปอร์จะเลื่อนการแข่งขันหลังจากทั้งสองทีมเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเลสเตอร์มีผู้ติดเชื้อรวมกัน 10 คนแบ่งเป็นนักเตะ 7 ราย สตาฟอีก 3 ตั้งแต่ก่อนเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่ออกไปพ่ายให้กับนาโปลี 2-3 ที่อิตาลี ล่าสุดก็มีการยืนยันว่าฮัมซา ชาวดรีผู้เล่นมิดฟิลด์หมดสิทธิ์ลงสนามเจอกับนิวคาสเซิล ทั้งนี้นักเตะ 7 คนที่ติดโควิด -19 มีเพียงดานิเอล อามาตีคนเดียวที่คาดว่าจะหายป่วยกลับมาช่วยให้ทีมพบกับสเปอร์ได้ส่วนไก่ได้ทองก็มีผลตรวจเป็นบวกรวมกัน 13 คนแบ่งเป็นผู้เล่น 8 และสตาฟอีก 5 จนต้องเลื่อนเกมยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกับแรนเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วซึ่งอาจถูกปรับแพ้เพราะหาคิวเตะไม่ทันสิ้นเดือนธันวานี้รวมถึงเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับไบรตันช่วงสุดสัปดาห์ แต่ร็อดเจอร์ออกมาชี้แจงก่อนเกมระหว่างเลสเตอร์กับสเปอร์ว่า ผมยังไม่ได้ยินอะไรที่บอกว่าเกมกับสเปอร์จะแข่งไม่ได้รวมถึงการตัดสินใจของยูฟ่าที่ระบุว่าสเปอร์ไม่พร้อมลงเล่นแต่ผมเชื่อว่าเกมที่จะถึงนี้จะเดินหน้ากันต่อไปเพราะเรายังไม่ได้รับแจ้งเป็นอย่างอื่น ล่าสุดมีรายงานว่าสเปอร์สามารถกลับไปลงฝึกซ้อมได้อีกครั้งแล้วโดยมีอันโตนิโอคอนเต้กุนซือชาวอิตาลีนำทีมในการซ้อมซึ่งไก่ได้ทองต้องเลื่อนเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว2นัดซึ่งจะพบกับเบิร์นลีย์และไบรตัน ยูฟ่ายืนยันจับฉลากแชมเปี้ยนส์ลีกใหม่หมดหลังมีข้อผิดพลาด ด่วนสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าแถลงการว่าจะมีการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมใหม่หมดอีกครั้งหลังเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค จากการจับสลากซึ่งเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นปรากฏว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นและทำให้เกิดข้อถกเถียงกันในวงกว้างเนื่องจากในช่วงที่มีการหาคู่ให้กับบีเรอัลนั้นมีการจับชื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมา ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นเนื่องจากตามกฎของรอบ 16 ทีมยูฟ่าจะไม่ให้ทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันของรอบก่อนหน้านี้ต้องฟาดแข่งกันอีกซึ่งถือเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคก่อนจะเป็นแมนซิตี้ที่ได้ฟัดกับเรือดำน้ำสีเหลือง พร้อมกันนี้มันยังลามไปถึงการทำให้แอตเลติโกมาดริดต้องปะทะกับบาเยิร์นมิวนิกทีมแกร่งจากเยอรมัน หากผลการจับสลากถูกต้องไม่มีเรื่องผิดพลาดคู่ต่อกรของทีมตราหมีก็น่าจะเป็นปีศาจแดงมากกว่า จากสาเหตุดังกล่าวจึงก่อให้เกิดการถกเถียงกันยกใหญ่ว่ายูฟ่าจะดำเนินการแก้ไขข้อผิดพลาดอย่างไร โดยกูรูบางรายชี้ว่าน่าจะปล่อยเลยตามเลยขณะที่บางเสียงเชื่อว่าน่าจะมีการจับสลากใหม่ในบางคู่เท่านั้น ขณะเดียวกันมีการยืนยันจากแอตเลติโกมาดริดว่าพวกเขาติดต่อไปถึงยูฟ่าแล้วเพื่อให้คำอธิบายเรื่องผิดพลาดที่เกิดขึ้น เราคุยกับยูฟ่าเพื่อขอคำอธิบาย และวิธีการแก้ปัญหาในการจับสลากฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีม จนในที่สุดยูฟ่าก็ได้มีคำแถลงการว่าจะจับสลากใหม่หมดแบบโละผลการจับครั้งแรกทิ้งไปเลย และจะมีการจับสลากใหม่อีกครั้งในเวลา 3 ทุ่มตรงของเมืองไทยในคืนวันจันทร์นี้ ผลการจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะถูกยกเลิกและจะมีการจับใหม่อีกครั้งตามเวลามาตรฐานกรีนิช เวลา 14 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มในเมืองไทย ยูฟ่าแถลง มันเกิดข้อปัญหาผิดพลาดเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ซึ่งทำให้ทีมที่ไม่มีสิทธิ์เจอกันต้องมาเล่นกันด้วยเหตุนี้การจับสลากจึงจะเกิดขึ้นอีกครั้ง